สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วัยรุ่นสร้างหนี้ โอ้ ทำไมรถต่อแต้มยังไม่กลับอีกเนี่ย ดูครับ สงสัยไป remap รถพี่เอกกับตันชู จะมาขาว วัยรุ่นสร้างหนี้ สร้างแต่หนี้งานการไม่ทำ ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ โอ้ ผมเพิ่งกินข้าวอิ่มมาครับเมื่อกี้ แล้วก็ผมกินข้าวมันไก่มานะ แต่ว่าพี่เหลากินข้าวอยู่บ้าน ไม่ได้กินนานนะครับ หิวข้าวมันไก่ สาเหตุที่อ้วน อ้วนแต่สาวก็รักนะ <laughs> โอ้ ดูครับ สีเหลืองนะครับนี่ ก็วันนี้บางคอมเมนต์ก็อาจจะว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิป ไอเสือ เองนี่ บางคอมเมนต์ว่าทำไมผมถึงไม่ถ่ายคลิปขี้เกียจบอกเราจะมีปัญญาออกรถเหรอ <laughs> ก็ผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่ผมไม่ว่าง ผมนั่งรถไปบุรีรัมย์เสร็จแล้วก็กลับมาคืนเนาะ เออว่ะ แฟลช iPhone มันก็ขาวดีนะ แล้วก็ไปเอารถผมหลับตลอดทางครับ <laughs> รู้สึกเหนื่อยมาก เหนื่อยมาหลายวันแล้ว ทำคลิปไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนครับ เหนื่อยมาก แต่ก็ต้องสู้ไป วันนี้ก็พอได้สัก 2-3 คลิป ต้นเดือนก็อย่างนี้ครับ <laughs> อาจจะไม่ได้ลงคลิปเยอะนะครับ ต้นเดือน เพราะว่ามันเหนื่อยครับ พอพักผ่อนสักวันหนึ่งสองวัน พอได้นั่งรถยาวๆนี่หลับเลย <laughs> ว่าจะแวะดูร้านชะเก้าก็ไม่ได้แวะครับ ตอนที่ไป ว่าจะแวะดูอีซูซุตัว 2015 ว่าจะวางเงินจองนะครับ วางเงินจองไว้ก่อน แล้วก็รอพอเรามีเงินดาว โอ้เปื้อนไหมนี่ แห้งแล้ว โอ้เปื้อนอยู่ พอเรา <coughs> มีเงินดาวเยอะๆเราค่อยไปดาวครับ ไม่งั้น ถ้าเราดาวน้อย อ่ะ มันก็จะผ่อนแพงใช่ไหม ก็ดาวเยอะๆเลยครับเดี๋ยวจะเก็บเงินดาวถึงปีใหม่ครับ หาไปเรื่อยๆรถแบบผมไม่รีบหรอก แต่ผมเห็นคันไหนสวยผมก็วางเงินจองไว้สัก500 1,000อะไรอย่างงี้ครับ เพราะว่ารู้จักกับเจ้าของเต็นท์อยู่ครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่าไปวางเงินไกล ต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้นะครับ ก็อยู่แถวบ้านครับ ก็ว่าจะเอาตัว หารุ่นหาตัว 2005 ครับ เพราะว่า 1.9 มันจุกจิกครับ ถ้าเราเอามาแต่งเอามา remap อะไรแล้วมันจุกจิกครับ 1.9 map มาก็ต้องแก้วาล์ว มันทำแรงยากครับ 1.9 มันก็ไม่ทำแรงไม่ยากหรอก มันก็ remap แก้วาล์วอะไร แต่ผมตามที่ผมแบบหาข้อมูลมา 1.9 มันเปราะด้วยนะ พวกเสื้อสูบอะไรมันอะมันแตกง่ายครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นความจริงไหม แต่ผมก็หาข้อมูลมาสมควรแหละก่อนที่ผมจะหารถอ่ะ ไม่ใช่ว่าผมเห็นคนอื่นแล้วผมก็อยากจะได้ตามเขา ผมก็หาข้อมูลเหมือนกันนะครับ หาข้อมูลหาปีหา ดูว่าว่าเลขไมล์มันจริงไหมอะไรเงี้ย ดูรถเขาดูกันยังไงหาข้อมูลมาครับ เนี่ยผมถ้าผมเอาจริง ถ้าผมเจอคันไหนถูกใจจริงผมก็จะ โทรถามช่างเก่งอะไรอย่างงี้ครับว่า เครื่องอะไรมันดีไหมยังไงครับ ดูดิ อันนี้ก็รถจานชูไปด้วยนะครับ เนี่ยถ้า รถจานชูนี่ remap มาครับ map หนัก เทอร์โบเลยไปเลยครับ เทอร์โบลูกแรกไป ถามว่ามันเกี่ยวกับ remap ไหมมันก็เกี่ยวอยู่ มันก็ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับ remap อย่างเดียวนะที่เทอร์โบพังอ่ะ มันเป็นกับว่าอายุการใช้งานของรถอ่ะ รถรุ่นจานชูอ่ะก็คิดเอาครับว่ากี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็สไตล์การขับของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะสับระเบิดหรือว่าอะไรนะครับ แต่ของผมนี่ว่าจะ remap อย่างเดียวครับ remap ทำท่อแค่นั้นเลยครับ นานๆก่อนครับค่อยเปลี่ยนเทอร์โบรอให้เทอร์โบมันแบบมันหลวมก่อน <laughs> ผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำเยอะหรอกนะ เพราะว่า ด้วยงบของเราที่เราจะต้องซ่อมบำรุงอ่ะ เราไม่มีครับ เราไม่มีเยอะ ถ้าเกิด เครื่องมันแตกเครื่องมันเกียร์มันแตกอะไรขึ้นมา ก็ไม่มีเงินซ่อมเลยครับ เกิดเครื่องพังขึ้นมาไม่มีเงินซ่อมครับ ผมก็กะว่า ถ้าผมได้รถผมก็จะ remap อย่างเดียว เอาให้มันดันดันได้สบายๆครับ เนี่ยคันชมพูเนี่ยพอดีแล้วนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย เทอร์โบก็ใช้ของเดิมก็ได้ มันไม่ขาดหรอกครับ เพราะว่าเราไม่ได้อัดทุกวันเราไม่ได้วิ่งซิ่งหลังถนนแบบเต็มระบบนะครับ เราไว้ขับแบบขับเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นผมผมก็ remap แล้วก็คลัตช์ครับ เปลี่ยนคลัตช์แค่นั้นนะครับ เพราะว่าคันเดิมมันไม่อยู่ครับ ช่วงล่างทำช่วงล่างหาเงินมาลงทุนกับภายนอกดีกว่าทำเครื่องดีกว่าครับ ทำเครื่องมันสึกหรอเร็ว ภายนอกเรามันยังอยู่ได้นานกว่า ภายแบบทำเครื่องอะไรเงี้ย เพราะว่ารถเราใช้งานนะครับ เราไม่ได้ว่าแต่งซิ่งแบบขับซิ่งหลังถนนอะไรอย่างงี้นะครับ ไม่ได้แต่งไว้แรงเพื่อแซงใครนะครับ <laughs> แต่แต่งเพื่อใช้งานตัวเองนี่แหละ ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็อาจจะว่าเด็กน้อย เห็นเขาได้ก็อยากได้ตามเขา แต่อันที่จริงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะว่า ถามว่าผมอยากได้ไหมมันก็มีความฝันกันทุกคนแหละครับว่าทุกคนอยากจะมีรถเป็นของตัวเองครับ ซึ่งในตัวส่วนตัวผมอ่ะผมก็อยากได้มาตั้งนานแล้วนะรถกระบะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาอยากได้ตอนที่เห็นว่าเขาแต่งเห็นอะไรกัน แต่ด้วยแบบ เงิน YouTube แล้วก็ เงินที่ผมหาได้อ่ะ มันคงที่อยู่นะ มันถามว่ามันไหวไหมสำหรับรถมือหนึ่ง ผมตอบตรงๆเลยครับว่าไหวนะครับแต่ว่า ก็คิดเอาครับว่า มือหนึ่งอ่ะมันดาวแพง แล้วก็ผ่อนนานครับอย่างพี่แซมผ่อนตั้ง7 ปี <coughs> 7 ปีก็คิดเอาครับว่า ในเวลาช่วงเวลา7 ปีนั้นน่ะ งานของเรามันจะมั่นคงไหม แล้วก็ เงินที่เรามีอ่ะมันพอที่จะซ่อมบำรุง ในระยะเวลา7 ปีได้ไหม ถ้ารถไม่ได้ขับมันก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ารถใช้งานทุกวันน่ะ แต่ถามว่า7 ปีรถมันเสียไหมมันก็ไม่เสียครับฟอร์ดนี่มันก็7 ปีแต่ถามว่า ถ้าเราเอามือหนึ่งมันก็ต้องมีรีแมปอยู่แล้วครับถ้าวัยรุ่นอย่างเราครับ มันก็ต้องมีใส่ล้อแต่งใส่ล้อซิ่งใส่ยางซิ่งอยู่แล้วครับ แล้วก็แล้วด้วยพวกยางซิ่งอะไรเงี้ยมันก็หมดไวกว่ายางธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แล้วล้อแม็ก มันก็ไม่ใช่ว่าจะทนเหมือนล้อแบบล้อจากศูนย์น่ะ ตกหลุมตกอะไรมันก็แตกมันก็ดุ้งนะครับ ในระยะเวลา7 ปีนั้นก็คิดเอาครับว่าจะหมดล้อไปกี่ชุดนะครับถ้าเราขับใช้งานแบบประจำอย่างนี้นะครับ ผมสู้ผ่อนประมาณอยากได้สักประมาณ4 ปีครับ ถ้าเป็นมือสองก็เอาสัก4 ปีพอละ หาเครื่องเอาเน้นแบบเครื่องดีๆเลยครับเครื่อง คือแบบขอไม่จุกจิกแล้วกันนะครับ ผมก็จะพยายามหาไปเรื่อยผมไม่รีบครับ ถามว่าผมไปดูรถผมตั้งชื่อคลิปเวอร์ไหมมันก็เวอร์ครับแต่ว่า ผมก็ไปดูเฉยๆนะผมก็ไม่ได้ว่าผมจะเอาเลยวันนั้น ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะแบบ จะซื้อเลยตอนนั้นนะครับ ผมไปดูเฉยๆ ผมไปดูรถพี่บิ๊กไง พี่บิ๊กเต็นท์สก้าววันนี้แกก็ทักมาแกก็ มาบอกรายละเอียดไอ้คัน 2015 นะครับ ผมก็ ถูกใจอยู่ แต่ก็ยังไม่มีเงินดาวน์ครับ <laughs> แต่ก็มีอยู่แต่ไม่น้อย เราเก็บไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ บายครับ นี่ เจ้า 2005